อันนี้ก็ยังต้องตามต่อค่ะกรณีของอดีตรองนายกรัฐมนตรีอักษรย่อยอยักษ์
ครับ
ที่บอกว่าไปเป็นชู้กับคนที่มีครอบครัวแล้วปรากฏว่าคดีนี้ไปไปมามามันเริ่มอลวนแล้วนะคะเพราะว่าทางอดีตรองนายกรัฐมนตรีคนดังกล่าวลุยจะฟ้องฉ้อโกงหญิงสาวคนนี้ทั้งครอบครัวเลยที่สน.บางยี่ขันค่ะจากกรณีที่ทนายตั้มออกมาเปิดประเด็นแล้วก็สร้างความฮือฮาบอกว่าได้รับมอบอำนาจจากสามีอักษรย่อกอไก่เป็นโจทก์ฟ้องแพ่งเรียกค่าตอบแทนจากอดีตรองนายกรัฐมนตรีอักษรย่อยอยักษ์เป็นจำเลยต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลางตั้งแต่เดือนธันวาคมปีที่แล้วกรณีที่เป็นชู้กับภรรยาของตนล่าสุดคดีฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหายอดีตรองนายกเริ่มจะอลวนแล้วค่ะเพราะว่าทางอดีตรองนายกเนี่ยลุยจะฟ้องฉ้อโกงกับผู้หญิงคนนี้ทั้งครอบครัวเลยเบื้องต้นพนักงานสอบสวนสน.บางยี่ขันนัด4ผู้ถูกกล่าวหาก็จะประกอบไปด้วยสามีภรรยาแม่แล้วก็พ่อ
มีครอบครัวแล้ว ครับ
พิจารณาสั่งฟ้องชั้นสอบสวนข้อหาร่วมกันฉ้อโกงพาตัวส่งพนักงานอัยการคดีอาญาตลิ่งชัน2เพื่อพิจารณาสำนวนหลังจากที่อดีตรองนายกเข้าไปแจ้งความร้องทุกข์ให้ดำเนินคดีแต่ว่าพ่อฝ่ายหญิงคู่กรณีเนี่ยไม่สามารถติดต่อได้
ครับ
จนกระทั่งถูกศาลอาญาตลิ่งชันออกหมายจับนะคะเรื่องนี้ฟังความเห็นของทนายเดชาหน่อยค่ะท่านให้ความรู้แบบนี้บอกกรณีฟ้องกลับเรื่องการฉ้อโกงสามารถทำได้ต้องดูว่ามีการโกหกหลอกลวงจนกระทั่งได้เงินได้ทองจากรองนายกคนนี้หรือไม่สามีรวมทั้งคนในครอบครัวร่วมกันโกหกหลอกลวงหรือไม่อันนี้ก็จะเป็นอีกคดีหนึ่ง
ครับ
ถ้าหากให้ด้วยความเสน่หาอันนี้จะไม่สามารถที่จะดำเนินคดีได้นะคะ
รองนายกไปแจ้งความที่สน.บางยี่ขันนั้นก็ต้องดูว่า มีการโกหกหลอกลวงได้เงินได้ทองไปจากรองนายกคนนี้หรือไม่ทั้งผัวทั้งเมียและพ่อแม่ผู้หญิงร่วมมือกันโกหกหลอกลวงได้ทรัพย์สินไปจำนวน นับ10 ล้านหรือไม่อย่างไรอันนี้ก็ต้องไปอีกคดีหนึ่งแต่ถ้าเป็นเรื่องของการให้โดยเสน่หา นะครับอันนี้ก็ไม่สามารถดำเนินคดีฉ้อโกงได้มันก็เป็นเรื่องการให้โดยเสน่หา
ฟ้องกลับนะคะ
คดีมันอลวนอลหม่านกันเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องดูต่อจากนี้ว่าตกลงเนี่ย มันต้องไปพิสูจน์กันแล้ว
ครับ
ให้โดยเสน่หาไม่หรือไม่หรือว่าจะเป็นการฉ้อโกงเอาทรัพย์ของเขาไปหรือเปล่าเดี๋ยวต้องตามกันต่อนะคะ
วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้